สวัสดีครับ วันนี้นะครับครูก็จะมาเฉลยใบงานที่สี่นะครับ เรื่องการลบทศนิยมนะครับ เป็นใบงานที่สี่ของหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะครับ เป็นของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับ อ่ะข้อที่หนึ่งนะครับ สองจุดเจ็ดหก นะครับ ลบกับลบ ห้าจุดหกสอง นะครับ อันนี้นะครับครูเคยบอกไปแล้วนะครับ ลบชนลบนะครับ จะมีค่าเป็นบวกนะครับ อ่ะเพราะฉะนั้น สองจุดเจ็ดหก นะครับ บวกกับ ห้าจุดหกสอง นะครับ หกบวกสองนะครับ ได้แปด เจ็ดบวกหกนะครับ ได้สิบสามนะครับ ใส่สามทดหนึ่งนะครับ ทศนิยมสองตำแหน่งนะครับ สองบวกห้าได้เจ็ดนะครับ ทดอีกหนึ่งเป็นแปดนะครับ เพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งตอบ แปดจุดสามแปด นะครับ ลบ สี่จุดสองสาม ลบกับลบ เจ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง นะครับ อันนี้ลบชนลบนะครับ เป็นบวกนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะได้เป็น ลบ สี่จุดสองสาม นะครับ อ่ะ ครูเอา เจ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง ตั้งดีกว่านะครับ เจ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง นะครับ ตั้งแล้วก็ลบด้วย สี่จุดสองสาม นะครับ อ่ะ ต่อไปครับ ลบกัน หนึ่งลบสาม ไม่ได้ใช่ไหมครับ ก็ไปยืมมานะครับ อันนี้ก็จะเหลือศูนย์นะครับ อันนี้ก็จะกลายเป็น สิบเอ็ด นะครับ สิบเอ็ดลบสาม นะครับ ก็จะเหลือแปดนะครับ ศูนย์ลบสอง ไม่ได้นะครับ ไปยืมเจ็ดมานะครับ เจ็ดก็จะเหลือหกนะครับ อันนี้ก็จะกลายเป็นสิบนะครับ สิบลบสอง นะครับ ก็จะเหลือแปดนะครับ ทศนิยมสองตำแหน่งนะครับ หกลบสี่ก็เหลือสองนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับตอบ สองจุดแปดแปด นะครับ อ่ะต่อไปครับข้อที่สาม ลบ สามจุดแปดเก้า แล้วก็ลบกับลบ สองจุดสามห้า นะครับเหมือนเดิมครับลบชนลบเป็นบวกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยมันจะกลายเป็นบวกอ่า สองจุดสามห้า นะครับ อ่ะเราก็เอาเลขมากตั้งนะครับ สาม จุด แปดเก้า นะครับ ลบกับ สองจุดสามห้า นะครับ อ่ะ เก้าลบห้านะครับก็จะเหลือสี่ แปดลบสามนะครับก็จะเหลือห้า ทศนิยมสองตำแหน่งนะครับสามลบสองก็จะเหลือหนึ่งนะครับ แต่ทีนี้ให้นักเรียนมาดูนะครับอีตรงที่มันติดลบเนี่ย เห็นไหมครับมันมีค่ามากกว่าตรงที่มันเป็นจำนวนเต็มบวกถูกต้องไหมครับ มันลบสามใช่ไหมครับแต่ว่ามันบวกสองเพราะฉะนั้นเนี่ยค่าที่เราได้มานะครับมันก็ยังต้องเป็นลบอยู่นะครับ ตอบลบ หนึ่งจุดห้าสี่ นะครับ ข้อที่สี่ครับ สิบจุดเก้าหนึ่ง ลบ อ่า สิบสองจุดศูนย์สอง นะครับ อันเนี้ยอ่าเราก็เอาค่าที่มากไว้ข้างบนนะครับก็เป็น สิบสองจุดศูนย์สอง นะครับ แล้วก็ลบด้วยอ่า สิบจุดเก้าหนึ่ง นะครับ อ่ะสองลบหนึ่งก็จะเหลือหนึ่งนะครับ ศูนย์ลบเก้าไม่ได้นะครับต้องไปยืมมานะครับอันนี้ก็กลายเป็นสิบนะครับ อันนี้ก็จะเหลือหนึ่ง สิบลบเก้านะครับก็จะเหลือหนึ่งนะครับทศนิยมสองตำแหน่งนะ หนึ่งลบศูนย์นะครับก็จะเหลือหนึ่งแล้วก็หนึ่งลบหนึ่งเหลือศูนย์นะครับทีนี้เราจะได้คำตอบเป็น หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง นะครับเราย้อนกลับมาดูโจทย์นะครับเราจะพบว่าอ่ะ ตัวที่เป็นค่าลบนะครับมันจะมีค่ามากกว่าตัวที่เป็นค่าบวกถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคำตอบที่จะได้นะครับ อ่ามันต้องมีค่าเป็นลบนะครับ ก็ตอบลบ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง นะครับ ต่อไปครับข้อที่ห้านะครับ ลบ แปดจุดเจ็ดเจ็ด แล้วก็ลบ อ่า สี่จุดหนึ่งหก นะครับ เหมือนเดิมครับ เราเป็นหนี้นะครับ หนึ่งก้อน และอันนี้เราก็เป็นหนี้อีกหนึ่งก้อนนะครับ เราก็มาหาว่าเราเป็นหนี้ทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ แปดจุดเจ็ดเจ็ด นะครับ บวกด้วย อ่า สี่จุดหนึ่งหก นะครับ เจ็ดบวกหกนะครับ มีค่าเป็น สิบสาม นะครับ ใส่สามทดหนึ่งนะครับ เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดนะครับ ทดหนึ่งเป็นเก้านะครับ ทศนิยมสองตำแหน่งครับ แปดบวกสี่นะครับ เป็น สิบสอง นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เรารวมหนี้เราทั้งหมดแล้วนะครับ เราก็จะเป็นหนี้ทั้งหมด สิบสองบาทจุดเก้าสาม นะครับ อ่ะ โอเคนะครับ ต่อไปครับข้อที่หก ลบ อ่า สามจุดห้าสี่ บวก ลบ หนึ่งจุดสามสาม นะครับ แล้วก็ลบ ศูนย์จุดห้าเจ็ด นะครับ อันนี้เครื่องหมายตรงกลางมันถึงมันจะเป็นบวกนะครับ เราก็ไม่ต้อง อ่า ไปใส่ใจมันนะครับ ก็ให้เราคิดแค่ว่าเนี่ย เราเป็นหนี้ก้อนที่หนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นหนี้อีกหนึ่งก้อนนะครับ อันนี้ติดลบเหมือนกันนะครับ ก็เป็นหนี้ก้อนที่สาม รวมแล้วเนี่ยทั้งหมดเราเป็นหนี้ทั้งหมดสามก้อนนะครับ เราก็เอามาบวกกันนะครับ นักเรียนจะบวก อ่า สองก้อนก่อน แล้วค่อยมาบวกอีกก้อนหนึ่งก็ได้ แต่ว่าครูขอบวกทีเดียวเลยนะครับ อ่ะ ก็ตั้งครับ สามจุดห้าสี่ นะครับ บวกด้วย หนึ่งจุดสามสาม นะครับ อ่ะ แล้วก็บวกด้วย ศูนย์จุดห้าเจ็ด นะครับ อ่ะ บวกกันครับ อ่า เจ็ดบวกสาม เป็นสิบ ใช่ไหมครับ แล้วก็บวกอีกสี่ ก็เป็น สิบสี่ นะครับ ใส่สี่ทดหนึ่งนะครับ ห้าบวกสาม เป็นแปด นะครับ แล้วก็บวกอีกห้า เป็น สิบสาม สิบสาม ทดอีกหนึ่ง เป็น สิบสี่ นะครับ ใส่สี่ทดหนึ่งนะครับ ทศนิยมสองตำแหน่งนะครับ สามบวกหนึ่งนะครับ เป็นสี่ สี่บวกศูนย์ เป็นสี่นะครับ สี่ทดอีกหนึ่งก็เป็นห้านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรารวมหนี้ทั้งสามก้อนแล้วนะครับ เราก็จะเป็นหนี้ทั้งหมด ห้าจุดสี่สี่ นะครับ อ่ะต่อไปครับข้อที่เจ็ด สิบจุดสามสอง ลบกับ หนึ่งจุดแปดสาม นะครับ อันนี้ให้เราทำในวงเล็บก่อนนะครับ อ่ะเราก็เอามาตั้งครับ สิบ จุดสามสอง นะครับ ลบกับ หนึ่งจุด แปดเจ็ด นะครับ สองลบเจ็ดไม่ได้นะครับ ไปยืม ยืมนะครับ อันนี้ก็จะเหลือสองนะครับ อันนี้ก็จะกลายเป็นสิบสองนะครับ สิบสองลบเจ็ดนะครับ เหลือห้า สองลบแปดไม่ได้นะครับ ไปยืมมา ก็จะกลายเป็นสิบสองนะครับ อันนี้ก็จะเหลือเก้านะครับ อันนี้ก็จะเหลือศูนย์นะครับ สิบสองลบแปดนะครับ ก็จะเหลือสี่ ทศนิยมสองตำแหน่งนะครับ เก้าลบหนึ่งนะครับ เหลือแปด อ่ะ เพราะฉะนั้นอีก้อนตรงนี้ครับ เป็น แปดจุดสี่ห้า นะครับ แล้วเราก็เอา แปดจุดสี่ห้า นะครับ ไปลบกับ เจ็ดจุดหนึ่งสอง นะครับ อ่ะ กูตั้งตรงนี้นะ แปดจุดสี่ห้า ลบกับ เจ็ดจุดหนึ่งสอง ห้าลบสองนะครับ เหลือสาม สี่ลบหนึ่งนะครับ เหลือสาม ทศนิยมสองตำแหน่งนะครับ แปดลบหนึ่ง เอ้ย แปดลบเจ็ดนะครับ เหลือหนึ่ง เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ อ่า หนึ่งจุดสามสาม นะครับ อ่ะ ต่อไปข้อที่แปดครับ อันนี้เหมือนเดิมครับ ให้เราทำในวงเล็บก่อนนะครับ อ่ะ อันนี้บวกเจอลบนะครับ ค่าที่ได้นะครับ ต้องเป็นลบนะครับ เครื่องหมายต้องเปลี่ยนเป็นลบนะครับ เราก็มาตั้งเลยครับ เอาค่ามากไว้ข้างบนนะครับ แปดจุดเจ็ดเจ็ด นะครับ ลบด้วย ศูนย์จุดสามห้า นะครับ เจ็ดลบห้านะครับ เหลือสอง เจ็ดลบสาม เหลือสี่นะครับ ทศนิยมสองตำแหน่งนะครับ แปดลบศูนย์นะครับ ก็จะเหลือแปด อ่ะโอเคนะครับ ทีนี้เรามาดูตรงนี้ครับ อ่ามันเป็นลบ แปดจุดเจ็ดเจ็ด ใช่ไหมครับ ค่าลบมันมีค่ามากกว่าค่าบวกนะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้เนี่ยมันต้องติดลบนะครับ แล้วเราก็เอามาบวกกับอีกอ่า หกจุดเก้าห้า ใช่ไหมครับ อ่ะตรงนี้เป็นลบ แปดจุดสี่สอง นะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับ ค่าลบมีค่า อ่ามากกว่าค่าที่เป็นบวกนะครับ เราเป็นหนี้มากกว่าเรามีเงินนะครับ อ่ะเราก็ต้องติดลบรอไว้เลยทางนั้น แล้วเราก็เอา แปดจุดสี่สอง นะครับ มาลบกับ หกจุดเก้าห้า นะครับ แปดจุดสี่สอง นะครับ ลบกับ หกจุดเก้าห้า นะครับ อ่ะสองลบห้าไม่ได้นะครับ ไปยืม นะครับ อันนี้ก็จะเหลือสามนะครับ สองก็จะกลายเป็น สิบสอง นะครับ สิบสองลบห้านะครับ ก็จะเหลือเจ็ด สามลบเก้าไม่ได้นะครับ ไปยืมมานะครับ อันนี้ก็จะเหลือเจ็ด อันนี้จะกลายเป็น สิบสาม นะครับ สิบสามลบเก้านะครับ ก็จะเหลือสี่ ทศนิยมสองตำแหน่งนะครับ เจ็ดลบหกนะครับ ก็จะเหลือหนึ่ง เพราะฉะนั้นข้อที่แปดนะครับ ตอบลบ หนึ่งจุดสี่เจ็ด นะครับ เก้านะครับ เหมือนเดิมครับเราทำในวงเล็บก่อนนะครับ เราเป็นหนี้ สิบเอ็ดจุดสี่สาม บาทนะครับ แล้วก็เป็นหนี้อีก เก้าจุดห้าห้า บาทนะครับ เราก็เอาหนี้ของเรานะครับ มาบวกกันก่อนก็เป็น สิบเอ็ดจุดสี่สาม นะครับ บวกด้วย เก้าจุดห้าห้า นะครับ สามบวกห้านะครับ มีค่าเป็นแปดนะครับ สี่บวกห้านะครับ มีค่าเป็นเก้านะครับ สิบ อ่า หนึ่งบวกเก้านะครับ มีค่าเป็นสิบนะครับ ใส่ศูนย์ทดหนึ่งนะครับ หนึ่งไม่มีตัวบวกนะครับ ทดอีกหนึ่งเป็นสองนะครับ ทศนิยมสองตำแหน่งนะครับ ก็จะได้เป็นตรงนี้ก็จะได้เป็นอ่าลบ ยี่สิบจุดเก้าแปด นะครับ อ่ะทีนี้ เราเป็นหนี้นะครับทั้งหมด ยี่สิบจุดเก้าแปด นะครับ แต่ว่าเรามีเงินอ่า แปดจุดเจ็ดหก บาทนะครับ เราก็เอา ยี่สิบ ตั้งนะครับ จุด ยี่สิบนะครับจุดเก้าแปดนะครับ ตั้งแล้วก็ลบด้วย แปดจุดเจ็ดหก นะครับ แปดนะครับลบหกเหลือสองนะครับเก้าลบเจ็ดนะครับเหลือสอง ศูนย์ลบแปดไม่ได้นะครับไปยืมมานะครับ อันนี้ก็จะเหลือหนึ่งนะครับอันนี้จะกลายเป็นสิบนะครับสิบลบแปดเหลือสองนะครับ หนึ่งไม่มีตัวลบนะครับชักลงมาเลยนะครับทศนิยมสองตำแหน่งครับ ข้อที่เก้านะครับเราก็จะตอบลบ สิบสอง จุดสองสอง นะครับเพราะว่าจำนวนที่เราเป็นหนี้นะครับมีค่ามากกว่าเงินที่เรามีอยู่นะครับต่อไปครับข้อที่สิบครับเหมือนเดิมครับทำในวงเล็บก่อนนะครับอันนี้ลบชนลบนะครับมีค่าเป็นบวกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เอา สิบเก้า จุดเจ็ดเก้า นะครับตั้ง แล้วก็บวกด้วย สิบสอง จุดศูนย์เก้า นะครับ เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดนะครับใส่แปดทดหนึ่งนะครับเจ็ดบวกศูนย์เป็นเจ็ดนะครับทดหนึ่งเป็นแปดนะครับ ทศนิยมสองตำแหน่งครับเก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดนะครับใส่หนึ่งทดหนึ่งนะครับ หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองทดหนึ่งเป็นสามนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับจะมีค่าเป็น สามสิบเอ็ดจุดแปดแปด นะครับ และก็เอา สามสิบเอ็ดจุดแปดแปด นะครับมาลบด้วย สิบเจ็ดจุดสามสอง นะครับ แปดลบสองนะครับก็จะเหลือหกนะครับ แปดลบสามนะครับเหลือห้า หนึ่งลบเจ็ดไม่ได้นะครับไปยืมมานะครับอันนี้ก็จะเหลือสองนะครับอันนี้จะกลายเป็นสิบเอ็ดนะครับ สิบเอ็ดลบเจ็ดนะครับก็จะเหลือสี่ สองลบหนึ่งนะครับก็จะเหลือหนึ่งนะครับทศนิยมสองตำแหน่งนะครับเพราะฉะนั้นข้อที่สิบตอบ R สิบสี่จุดห้าหกนะครับ อ่ะเรียบร้อยนะครับสำหรับการเฉลยใบงานที่สี่ครับของนักเรียนชั้นม หนึ่งนะครับ ครูก็หวังว่าคลิปของครูนะครับคงจะมีประโยชน์กับพวกเราทุกคนนะครับไม่มากก็น้อยนะครับครูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ครูในการทำคลิป ต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้พอแค่นี้นะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ